สวัสดีค่ะ เราเจียกิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Help the Drunk Cross ช่วยไอ้ขี้เมาในการข้ามถนน เรื่องราวมีอยู่ว่าเราได้ไปซื้อเกมประหลาดที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต เป็นเกมที่เราจะต้องช่วยคนเมาในการข้ามถนน โดยที่ห้ามให้รถชน มันก็ควรจะไม่ให้รถชนนั่นแหละนะ ไม่รู้ทำไมแต่เรารู้สึกว่าเกมนี้มันดูน่าสนใจแบบแปลกๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเทวดาที่เป็นตัวละครให้เห็นก็ได้ละมั้ง ภาษาอังกฤษแล้วก็เล่น เห็นแล้วมันดูกาวๆ แต่ว่ามันดูมีอะไรน่าจะมากกว่ากาว ก็หวังว่าความรู้สึกเรามันจะใช่นะ เอาละ เกม start อ่ะ มาแล้ว Help the drunk cross โอ้ยเมาหมดจะปาบ เมาไม่ครับก็เลยเมาหลับอยู่ตรงนี้ ทนเห็นความทุเรศไม่ไหว ต้องพากลับให้ได้แหละ มันวิ่งมันเร็วสุดได้เท่านี้ใช่ไหม โอ้โห ดินแต่แตบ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  เออ เขามีปุ่ม บนหน้าเว็บมันมีปุ่ม F กับ Q อุ๊ย ฮะ เหมือน F คือปุ่มตด แล้ว Q คืออะไรเนี่ย Q คือเรอ เพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ถอยหลัง เอาละไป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  เอาละตอนนี้แหละ ตดเลย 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 เฮ้ย อึบ อ่า ไปได้สวยอยู่ ตด เอื้อ อะไรก็เอื้อ เฮ้ย ตายเหรอ ได้ไง ก็ผ่านแล้วนี่นะ เว้ย เมาเต๊ะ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  ถ้าเรอ มันจะทำให้ถอยหลัง โอ้ย เอื้อ อ้าว เฮ้ย อ้าว อีกทีดิ โอ้ ไม่ว่าจะหันไปด้านไหน เราต้องยึดจากตาลุงขี้เมาเป็นหลักสินะ เทวดาไม่ได้ช่วย อ้าว โอ้ตาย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 อ้าว รถเยอะจังเลย อยู่นี่ลุง ข้ามถนนต้องดูทางดีๆ แต่ถ้าทางมันไม่มีก็กระโดดไปเลย โอ้โห กะว่าจะไม่มีช่องเลยดิ ไปเลย เร็วเร็วเร็ว ตรงนี้ยังได้อยู่ อย่า อ้าว ลุง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตดเร็ว ไปเลย เอ้ย อย่า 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 อุ้ย เกือบไปแล้วนะล่ะลุง รีบไป รีบไป อ้า โดนข้อเท้าอ่ะ จึ๊บ อ่า เราต้องเก็บแรงตดเอาไว้ด้วย อีกคันหนึ่ง คันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปต่อเลย ไปเลย โอเค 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 อุ้ย อย่าดิ้นไปข้างหน้านะ ยืนดีๆหน่อย แต่ถ้าเขายืนดีๆได้เราคงไม่ต้องลากมาแบบนี้แล้วนะ ไป ฮ่า ใกล้ไป ใกล้หมดอีกเส้นหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น เร็วเข้า เร็วเข้า ว้า ไม่ทันน่ะ อุ้ย checkpoint พอดี เฮ้ย ได้อยู่ อึ๊บ อ่า ฮะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ไป อึบอึบอึบ เฮ้ยอุ้ยเกือบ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 โอ้ยใจมันอ่อนละทวยไปหมด ฮับ นั่นแหละนั่นแหละ จะถึงแล้ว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 ตดไปเลยเออถึงแล้ว เย้ ที่นี่บ้านใครบ้านลุงปะ อยู่แค่อีกฝั่งหนึ่งเหรอเนี่ย ยินดีด้วยคุณทำได้ ฮะยังมีอีกเหรอ อะไรนะอีกแล้วเหรอ พลังที่ช่วยไอ้ขี้เมานี่ข้ามถนนไปแล้วอะนะ ต้องกลับมาอีกแล้ว นี่ฉันติดลูปเหรอ อืม ฮึบ เอ้า
One hour later.
อุ๊ยอย่านะอย่าล่วง โอ้ กลับมาเต้นระบำยืนขึ้นมาได้อีกครั้ง เอาล่ะ ถึงแล้ว อุ๊ย ลองกดเลยดู ยินดีด้วยคุณทำได้ อะไรเนี่ยอีกแล้วเหรอ ก็ช่วยไปแล้วนี่นา ฉันกลับมานี่อีกแล้ว นี่ฉันติดในลูปเหรอ
A few moments later.
เราจะลองเดินดูแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะว่าถ้าไปข้างหน้าเราก็ไม่ได้ มันจะติดลูปเพราะงั้นทางข้างๆเอ๊ะจะว่าไปทางนี้เป็นทางที่เทวดามา งั้นเราลองไปข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าทางนี้น่าจะเป็นทางที่เทวดาคิดจะไปใช่ไหมแต่บังเอิญมาเจอไอ้ขี้เมานี่ อะ อะไรอะ เอ๊ะ หน้าต่างเหรอช่องเหรอ อะไร ประตูเอ๊ะ เอ๊ะ ประตูนี่ ดูคุ้นๆจังแฮะ นึกไม่ออกเลยว่าที่ไหนแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันเคยเห็นประตูนี่มาก่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อยากจะเข้าไหมเข้าสิ อ้าว อ้าว อุ๊ยอะไรอะ ประตูนี่อีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้มีใครบางคนกำลังร้องไห้อยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของประตู เดี๋ยวนะ มีรูอยู่ที่ประตูด้วย อยากจะดูผ่านตรงรูนั่นไหม มืดจัง ฉันอยากให้ โดยที่ไม่ทันได้พูดจบ และดูเหมือนว่ามีใครบางคนได้เปิดไฟให้ ดูเหมือนว่าจะมีเงาอยู่สองเงานะ เงาสองเงา มีคนสองคนกับโลงศพ พ่อแม่ที่เสียลูกไปเหรอ แล้วก็โลงศพ เดี๋ยวนะ เงาสองเงานั่น ฉันจำได้ พวกเขาเป็น เป็น เป็น เป็นพ่อกับแม่ของฉัน ได้ยังไงอะ พวกเขาจะเป็นพ่อแม่ฉันได้ยังไง ถ้าเกิดว่าฉันเป็นแค่เทวดาตัวน้อยที่ช่วยขี้เมาข้ามถนนน่ะ ถึงอย่างนั้น ฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย เรื่องก่อนหน้านั้น ฉันจำได้แค่ว่าฉันช่วยคนขี้เมาข้ามถนน เขาจะได้ไม่ต้องโดนชน โดยรถของ นึกออกแล้วล่ะ ฉันช่วยเขาไม่ให้โดนรถของพ่อฉันชน แต่ว่าได้ยังไงกันนะ มันหมายความว่าฉันตายแล้วเหรอ แล้วนี่ฉันอยู่ที่ไหน แดนชำระบาปเหรอ นี่ฉันติดอยู่ในลูปเหรอ งั้น งั้นคนที่อยู่ในโลงนั่น ก็คือฉัน การช่วยคนขี้เมาข้ามถนน มันเป็นหนทางที่จะพยายามเปลี่ยนความเป็นจริงของฉัน แล้วทำไมฉัน แต่ว่าทำไมกันล่ะ ฉันน่าจะยอมรับการตายของฉันได้ และได้หลับอย่างเป็นสุขแล้วแท้ๆ แต่ว่า แล้วพ่อกับแม่ล่ะ ฉันอยากจะอยู่กับพวกท่าน ฉันต้องหลับอย่างเป็นสุขได้แล้ว โอ้ งั้น คนที่โดนฝังอยู่ตรงนี้ ก็คือฉันสินะ ปรารถนาที่จะหลับอย่างเป็นสุขไหม True End ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Help the Drunk Cross สรุปเรื่องราวของเกมนี้นะคะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งได้พยายามที่จะช่วยคนขี้เมานั้นเดินข้ามถนนเพื่อไม่ให้เขาต้องเจอกับรถชน แต่ว่าก็ดันโชคร้าย เพราะว่าเด็กคนนั้นโดนรถของคุณพ่อชนเข้าแทนที่จะเป็นคนขี้เมาเรือจะต้องโดนชนไปด้วยทั้งคู่ จิตใจของเด็กคนนั้นเขาก็เลยยังมีห่วงอยู่ ซึ่งเด็กคนนั้นเขาก็คิดแค่ว่าตัวเองอาจจะเป็นห่วงที่ว่าคนขี้เมาคนนั้นก็จะได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยหรือเปล่านะ ก็เลยออกมาในรูปแบบของเกมนี้ที่ช่วยคนเมาข้ามถนน แต่ว่าไม่ว่าจะช่วยสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เขาก็ยังคงวนเวียนอยู่แบบนี้ แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ แปลกจังติดลูปเหรอ จนเราต้องแหกคอกไม่ทำตามเกม ก็คือไปเดินดูรอบๆ และได้ค้นพบกับความจริงที่ว่าเด็กคนนี้ได้ถูกรถชนตายไป สิ่งที่เขาเป็นห่วง เขาอาจจะมีห่วงก็จริงที่ว่า เป็นห่วงคนขี้เมาว่าจะได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยไหม อยากจะช่วยเขาให้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัย แต่ว่านั่นน่ะ มันก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ห่วงที่แท้จริงของเด็กคนนี้ก็คือ ความรู้สึกของเธอ ที่ยังอยากจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ยังห่วงใยความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ ว่าจะต้องเศร้าเสียใจมากแค่ไหน และเมื่อเธอได้รู้ว่าอะไรที่เป็นตัวตรึงให้เธอยังอยู่ที่นี่ เธอก็จำเป็นที่จะต้องไปต่อ ไม่อย่างนั้นก็ต้องเห็นพ่อกับแม่เศร้าเสียใจอยู่แบบนั้น และเราคิดว่าการที่สตอรี่เขาออกมาในรูปแบบที่ว่าซื้อเกมแปลกๆมา มันอาจจะเป็นเหมือนกับฝันของเด็กน้อยคนนึงละมั้ง ก็คือจริงๆตัวละครมันตายไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ไอ้คนที่เปิดแผ่นนั่น มันก็ตัวละครเราจริงๆ แต่ว่า มันเหมือนตายไม่รู้ตัว ก็เลยเป็นแบบนั้นไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย